เช็ค เก้า สิทธิประโยชน์ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวนี้โพสต์จาก The Bangkok Insight นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสาม
กับสวัสดีครับ สวัสดีผม New Today ข่าวสารสาระ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม จะได้รับสิทธิประโยชน์รวม เก้า ด้าน ในจำนวนนี้มีเพิ่มเติมใหม่ หนึ่ง ด้านเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับ เก้า ด้านดังกล่าวจะมีอะไรบ้างไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้เลยครับ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม หนึ่ง ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ค่าโดยสารสาธารณะประจำทางขององค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ ขสมก.และรถไฟ ค่ารถโดยสารบขส.รถทัวร์รถบขส.ห้าร้อยบาท ค่ารถไฟ ห้าร้อยบาท สอง วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และไม่ต้องมีวงเงินเกินที่กำหนดไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับวงเงิน สามร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี ซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ สี่ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเพื่อใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ โดยได้รับสิทธิ์เฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่หรือแผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม ห้า เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้ ผู้ผู้สูงอายุรายได้ ศูนย์ถึงสามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้เกิน สามหมื่น ไม่ ไม่ถึงไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้เงินช่วยเหลือ ห้าสิบ บาทต่อเดือน หก คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและผ่าน บริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง อี ดี ซี ในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม รัฐจะคืนเงิน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ของบัตร ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้แต่ยอดเงินคืนสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม เจ็ด ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม และสามารถนำบัตร กดเงินสดมาได้ แปด ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม และสามารถนำบัตรไปกดเงินสดได้เลย ยังไม่กำหนดวันโอนเข้าบัตรคนจน เก้า เงินเยียวยาโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า อื่นๆรัฐบาลมาก่อน จะได้รับ หนึ่งพัน บาทจำนวน สาม งวด คือพฤษภาคม กรกฎาคม สองห้าหกสาม รวมเป็น สามพัน บาท ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight ครับ